หนู
<chuckles>
<laughs>
ฮัลโหลพี่แม็กได้ยินนะ
ได้ยินไหมแม่
โอเคอ่ะมิถุนาแล้วเขาเป็นแฟนกันแล้วเนาะ
เออ
ก็ใช่ค่ะตามนั้น <chuckles>
เออจริงๆเขาบอกว่าตอนขอก็คือเรียบง่ายมากตอน
ก็เรียบง่ายเลยอย่างที่บอกเลยว่าเหมือนเป็น moment แบบวันนั้นดันสั่งข้าวแล้วข้าวมานานก็มี moment dead air นิดนึงก็เลยแบบพี่เขาก็เลยโอเคพูดมาคิดว่ามันคงจะเป็นแบบช่วงอารมณ์ดีอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่า
อืม อืม
ตอนนี้แหละเอาตอนนี้เลยละกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคพอจะทราบอยู่แล้วว่าพี่บอยเขาก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบพิธีรีตรองอะไรมากมายชอบความแบบง่ายๆอะไรแบบนี้ชอบความธรรมชาติค่ะก็เลยได้จังหวะการขอมาเป็นแบบนั้น <chuckles>
เออ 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 เออณ ตอนนั้นเฟย์จำแบบ คำพูดที่เขาพูดกับเราได้ไหมเขาพูดประมาณไหน
จำได้แล้วหนูต้องบอกหรือเปล่า
เออ
<laughs>
เอาแบบประมาณก็ได้ประมาณก็ได้
ก็ ของง่ายๆเลยก็แบบว่าแบบเฮ้ยก็แบบว่าเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างงี้
เออเออ เออจริงเราจริงๆเราเหมือนแบบมีรู้อยู่แล้วไหมว่าแบบเออมันต้องเกิดขึ้นวันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้ว่าวันนี้ไหมตอนนั้นก็คือไม่ได้รู้ว่าจะต้องเจาะจงเป็นวันนั้นแต่ว่ารู้ว่าวันหนึ่งก็คิดว่าคือคุยกันมาในระยะเวลาที่นานพอสมควรค่ะก็คิดว่าเขาก็มองไปถึงเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ก็เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ได้มีใครแบบซีเรียสในเรื่องของ
อืม อืม เออ
status เท่าไหร่เพราะว่าเราก็แบบ treat กันหรือว่าดูแลกันเหมือนแบบเหมือนคนที่สนิทกันที่สุดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะมีการขอจริงๆจังๆไหมอะไร
เออ อืม
คือณจุดนั้นเราก็โอเคใช่ไหมบอกว่าไม่ต้องแบบจัดให้โรแมนติกหรืออะไรหรือแบบหวังขนาดนั้นหรือยังไงคะ
ก็ไม่ได้เป็นคนชอบพิธีการอะไรมากมายเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าถ้ามันมีพิธีการในครั้งแรกแล้วอะในเขาเรียกว่าใน
เออ
celebration ใน occasion อื่นๆน่ะเขาก็จะต้องมีทุกๆพิธีการก็จะเหมือนเป็นการตั้งความหวังเกินไป
อืม เออเออ เออ
ก็ดีแล้วว่าเริ่มแบบนี้จะได้แบบมีความเสมอต้นเสมอปลายก็คือไม่มีอะไรเลย
เออ <laughs> เอออันนี้ก็โอเคเนาะโอเคเนาะ
<chuckles> อันนี้ก็คือโอเคค่ะ <chuckles>
เออเออจริงๆเขาเปลี่ยนไปไหมเฟยหลังจากที่ตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยหวานขึ้นไหม
ที่จริงก็ไม่นะคะรู้สึกว่าเขาก็ดูแลเราดีมาอยู่แล้วแล้วก็มีความแบบสนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่าแล้วก็อาจจะแบบมีแบบห่วงเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
อืม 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 เออ
แต่ว่าเรื่อง
ห่วงห่วงเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ปกติดีค่ะยังแบบว่ายังน่ารักเหมือนเดิม
อืม เออ เอออย่างอย่างเออ เอออย่างที่
ห่วงยังไงบ้างคะ
ก็มีความแบบเป็นความรู้สึกแบบห่วงแหนหรือว่าแบบว่า
เออ
รู้สึกเป็นห่วงมากขึ้นเวลาที่เราจะทำอะไรก็เหมือนกับว่าคอยแบบคอยแนะนำหรือว่าคอยแบบว่า
เออ อ่า
มีอะไรที่เขาช่วยเหลือได้เขาก็รู้สึกว่าเออเขาอยากช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เอออย่างที่ผ่านๆมาพี่บอยเองเขาก็จะแบบเป็นหนุ่มคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมี moment แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอมาคบกับเราเขาก็แบบเยอะเลยคลั่งสุด
อันนี้ก็คือเป็น เฟย์ก็เห็น พี่บอยเป็นแบบนี้ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เคยเห็นพี่บอยในมุมนี้ไม่ได้แบบเคยเห็นเขาแบบ
เออ
คบกับใครก็เลยไม่เคยเห็นว่าอุ้ยเขาจะมีแบบเวอร์ชันนี้ด้วยก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ดีแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบค่อนข้างชินแล้ว
อืมอืม
ค่อนข้างชินกับเวอร์ชันนี้ของพี่บอยค่ะ
เออ เออ
อย่างตอนนี้พอมันมีสถานะชัดเจนเราแบบก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงก็รู้สึกมั่นใจอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่คุยกันนะเพราะว่าความมั่นใจมันมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มว่าจะคุยกันแล้วแหละเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยการที่เราจะคุยกับใครมันต้องมีแบบเรื่องของความจริงใจเป็นอันดับแรกเลยที่จะทำให้คนเราอยากจะแบบสานต่อต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็แบบไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่พูดตามตรงแล้วแต่ก็มันก็เหมือนทำอะไรแบบให้ถูกหลักตามขั้นตอนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะเพราะว่าพี่บอยเขาก็ค่อนข้างเกรงกับคุณแม่ของเมย์
คุณแม่ก็จะเป็นแนวไม่ได้พูดตรงๆแต่จะเป็นแนวแซวมากกว่าว่าอย่างเช่นวันที่พี่บอยลงรูปก็จะแบบ คุณพ่อก็จะใครหยิกแก้มอะไรเงี้ยแบบ
เออ
หยิกแก้มได้ไงบังอาจเจ็บไหมหรืออะไรมันเป็นแนวแซวแบบผู้ใหญ่หรือคุณแม่ก็จะเป็นแนวว่าเพื่อนส่งข่าวมาเต็มเลยแต่จะไม่มีการถามแบบตรงๆค่ะ
เออ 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 อืมอืมอืมแต่ว่าไม่ได้แบบมีแบบห้ามหรืออะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ห้ามเพราะคิดว่าน่าจะไม่ทันแล้ว
อืม
เพราะว่าพี่บอยลงไปแล้ว
<laughs> เออเออ
ค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นไปเที่ยวกันมาด้วยที่สิงคโปร์อันนี้เป็นทริปแบบฉลอง
อ๋อใช่
celebrate การเป็นแฟนไหมฮะ
ก็ที่จริงไม่ได้เป็นการฉลองอะไรแค่ว่าสิงคโปร์มันเป็นประเทศที่ใกล้แล้วก็ใช้เวลาไปแบบสั้นๆพอมีเวลาตรงกันพอดีเฟย์อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่แล้วพี่บอยก็แบบมีเวลาว่างตรงกันก็เลยโอเคแบบไปแจมด้วยแค่นั้นค่ะ
อืม อืม
เหมือนไปเปิดตัวกับเพื่อนๆไหมคะ
อืม
ก็เคยเจออยู่แล้วที่จริงแล้วที่เขาเรียกว่าประเทศไทยก็มีการเคยเจออยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นการใช้เวลาด้วยกันกับเพื่อนๆแบบนานๆเยอะที่สุดก็ในทริปเนี้ยแหละค่ะ
อืมเพื่อนๆไฟเขียวทุกคนเลยไหมฮะ
เพื่อนๆก็ไม่มีอะไรห้ามอยู่แล้วเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะแบบสนับสนุนเราก็จะเป็นสาย
เออ
support เพื่อนเพื่อนก็เหมือนกันจะเป็นสาย support เรา
เออไอ
ไม่มีใครเตือนใครไม่มีใครห้ามใคร
เอออย่างในทริปนี้มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ทริปนี้เหรอคะก็ไม่มีถ้ามีก็คงจะแบบว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบสวนสนุกอะไรอย่างงี้ด้วยกันเพราะว่าปกติถ้าอยู่ในที่ประเทศไทยมันก็จะกิจกรรมมันจะวนๆใช่ไหมคะพออย่างงี้ก็เหมือนกับไปที่ใหม่ๆด้วยกันได้ทำกิจกรรมใหม่ๆด้วยกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืม
ก็เหมือนแบบได้เรียนรู้กันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ก็นิดหนึ่ง
อืม
เออ happy นะคะตอน
ก็ happy ดีค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ฝั่งนี้เหมือนยังไม่ตื่น
โอเค เช้าเช้า
หนูเหรอคะตื่นแล้วค่ะเพิ่งตื่นตอนสัมภาษณ์จบ
วิดีโอค่ะโอเค
พี่เฟย์ขอภาพนิ่งหน่อยครับ
แล้ววัน ไหม
จะจำได้กันหรือเปล่านะถึงเวลาผ่านไป
เขาขอเมื่อไหร่นะเฟย์จำวันวันได้ใช่ปะ
ก็ประมาณจริงๆช่วงที่ประกาศ
อ่า
นิดหน่อย ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคฟ้า
เฟย์ฟางแก้วจะ ใช่ก็ คือตอนนี้มันจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะคอนเสิร์ตเฟ่แน่นอนค่ะแล้วก็
พี่ถามได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ไม่แต่ก็ได้นะ
ที่แบบจะมี
เราไม่โดนลิขสิทธิ์หรอ
หมายถึงตัว
เพลง
คอนเสิร์ต ค่ะก็เลยไม่ได้ ตอนนี้น่าจะออก ทำที่
ใช่